สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง มื้อนี้มาทักทายพี่น้องยามเช้าคือเก่าครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามนสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนั้น พาไปเก็บไอ้มันฝรั่งครับ ที่มันอันซุ่มหน่วยน้อยที่เขาเหลือเขาเอาแล้วนะครับ ที่เขาโละแล้ว ครับที่เขาเก็บเอาแต่ซุ่มใส่ไงเขาคัดเอาแล้วมัน อันที่มันบ่ได้ใส่เขาสิไปเก็บเอามาไว้ถ้ากินครับพี่น้อง ครับไปครับพี่น้อง ครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าก่อนเนาะครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็นแปลงข้าวบาเล่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้เขาเจ้าเขาเจ้าเกี่ยวแล้ว แต่ว่ายังบ่มาอันนั้นเถอะยังท่านได้มาอัดเอาเฟียงเถอะ อันนี้เขาปลูกเอาอันนั่น ปลูกเอาเฟียงมันครับ ไปไว้ให้งัว ให้ม้า ครับ พื้นที่กว้างโล่งครับ นี่ ครับบ่ค่อยมีต้นไม้เด้พี่น้อง ครับนี่แหละครับภูมิประเทศ ของอิสราเอลครับ <laughs> ครับต้นไม้ที่บ่ค่อยมีหรอก มันเป็นเมืองเกษตรเนาะ ครับเลี้ยวไปทางใดมีแต่ป่าผัก ปลูกอันนี้แล้วแล้วก็ปลูกอันใหม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คุณเดี๋ยวเราจะไปแปลงพูนที่เขาเก็บแล้วเนาะครับเนาะ เราสิไปเก็บเอาหน่วยที่มันบ่ได้ใส่แล้วเอามาไว้ถ้ากิน ไป มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเป็นยังไงมันฝรั่งบ้านนี่ <laughs> คือมันฝรั่งบ้านเฮาบ่ ไปครับพี่น้อง ครับมาฮอดแปลงแล้วครับพี่น้อง นี่ ครับ โอ้ ครับหม่องที่เพิ่นท่านเอ็น มาเก็บเกี่ยวออกก็มีแล้วครับพี่น้อง นี่ละ ตรงนี้เพื่อนเซนท่านในมาสีเอาเถื่อครับท่านในมาปั้นเอาเถื่อนี่ แต่ว่าฟังทั้งหันนี่เขาเจ้ามาสีเอาแล้ว เดี๋ยวเขาสิไปเก็บฟังทั้งพุ่นครับเดี๋ยวขั้นมาเอาทั้งนี้นี่เดี๋ยว เฒ่าแก่เขาสิมาจับ <laughs> ครับไปเข้าไปแปลวทั้งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ เฮาสิได้บ่มื้อนี้ ได้หน่อยได้หลายครับมันฝรั่งโอ้เป็น เป็นมันฝรั่งแดงเนาะครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอุปกรณ์เฮาก่อน เอาถุงเฮาก่อน โอ้เป็นยังไงเนาะมันฝรั่งแดงเนาะ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ ครับ ผมก็ท่านได้เคยเห็นคือกัน ไปย่างเลาะเบิ่งเฮา นี่นี่ครับ ที่มันเหลือเขา ครับลาย กับหัวน้อยๆนี่ อย่างที่กระแม่นครับนี่ พูดนะ ไปมาทางนี้ นี่ครับ ครับพี่น้องแม่นหมดดิเนี่ยพูดนะ เนี่ยครับมันแดงแดง <laughs> มันฝรั่งครับ เบิ่งกันไกลๆเลย อ้าว นี่หมูอะไรใส่อีกเนาะบัดที่นี้เนาะ นี่ครับโอ้เขาเก็บบ่เมิดครับเนี่ยพูดนะ พูดนะอยู่ในดินก็มีเด้พี่น้องพูดนะ ครับมันสิมี โอ้บ่รู้ว่าบ้านเขาปลูกสีใดเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาพาเบิ่งครับพี่น้องมันแดงเป็นยังไงเขาเคยกินแต่มันอัน มันฝรั่งมันขาวๆไหม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเฮา นี่ครับพี่น้องเนี่ย ใช่ละ ทั้งสี่เขาเก็บบ่เมิดครับเนี่ยพูดอ่ะ ครับ นี่ สีแดงๆครับ มันฝรั่งแดงบ่เคยกินจักเทื่อเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิเอาไป เฮ็ดหวานกินลองเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาสู่เบิ่งเด้อทางในมันเป็นจังได <laughs> โอ้นั่นพูดนะครับสีเหลือง นี่ มันจะออกเหลืองๆครับพี่น้อง อืม นะครับ นี่ โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆครับพี่น้อง อืม พูดนะ หลาย จังสี่กับแม่นเนี่ยครับเนี่ย พูดนะ เอามองเดียวพอเลยครับ <laughs> ครับหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ อืม ขวดเอาเลย โอ้ทางนี้แห้งหลายครับ <laughs> แห้งขวดแห้งมีครับพี่น้องพูดนะ พูดนะ อยู่ ตับตรงนี้เราเมื่อบ่เมื่อเถื่อ อืม ครับโอ้ ครับมามาเบิ่งน้ำกันใกล้ๆเลยครับ <laughs> พูดนะ แดงวันยัง <laughs> แดงงามครับพี่น้องพูดนะโอ้เห็นปะ อันนี้ซุ้มหัวน้อยๆเนี่ยครับ เอา พูด เอามือขวดจะซื้อดินี่ <laughs> พูดนะ ครับซุปหัวน้อยๆไปเฮ็ดหวานครับพี่น้องเนี่ย เฮ็ดของหวานใส่กะทิ ต้มน้ำตาลใส่กะทิ ครับ แซ่บครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเอาไปลองลองเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อ ครับแต่ว่าบ้านเฮามัน เขาเจ้าบ่ค่อยปลูกกัน อืมนี่ พูดนะโอ้อันนี้หัวใหญ่นี่ ถ้าหัวใหญ่เขาจะเป็นฝานบางๆเดี๋ยวฝานเดี๋ยวไปปอกเปลือกครับพี่น้องฝานเปลือกออกแล้วก็เฮาสิฝานบางๆแล้วไปตากแห้ง เฮ็ดเป็นมันฝรั่งครับพี่น้อง นี่พูดอ่ะ โอ้ยอันนี้เป็นรูปหัวใจเลยดิ ครับ งาม พูดอ่ะ ไหนบู๊ ครับ โอ้บ่อึด เหี้ย แม่นหมดติเนี่ย เดี๋ยวครับ ค่อยเอาไปเทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อย <laughs> อืม เห็นบ่ งามงาม โอ้ย นั่น พู้นน่ะ <laughs> สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเหี้ย ทั้งเพีย แดงอยู่ครึ่งอยู่เพีย ครับอย่างหลาย หัวน้อยหัวใหญ่เขาก็เอาไปครับพี่น้อง หัวน้อยเขาจะไปเฮ็ดหวาน หัวใหญ่เขาจะเอาไป ฝานตากแห้ง ครับ โอ้หลายแล้วเด้พี่น้องนี่ นะ สุดแถวแล้วมั้ง ครับ มื้อนี้เฮาก็ได้เรียบร้อยแล้วครับเฮามื้อนี้มาเอามันฝรั่งครับ ได้ซ้ำเห็นนี่แหละครับพี่น้อง โอ้มันหลายโพดเอาไปบ่หมดดอก กินบ่หมดครับ ซุมหัวใหญ่ๆเฮาก็จะเอาไปนั่น ไปฝานบางๆครับ เอาไปทอด ครับ เป็นเฮ็ดเป็นมันเล่ <laughs> ก็เอิ้นมันเล่ครับ มันฝรั่งเนาะครับ สีแดง ครับ ซุมมันอีซุมหัวน้อยๆเฮาก็จะไปใส่แกงจืด ไปฝานเฮ็ดแกงจืด เฮ็ดแกงจืดแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหวานครับพี่น้อง หวานก็แซ่บคือกันครับ เอาไปลองเฮ็ดกินลองเบิ่งครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส มาอยู่ใกล้สวนครับนั่นหม่องหนุ่มหน้ามนต์นอนอยู่พูนครับพี่น้องเห็นบ่อังกะลา ครับนอนเฝ้าผักครับอยู่ใกล้สวนก็เลยมีโอกาสครับถือโอกาสนี่แหละมาเฮ็ดคลิปฝากพี่น้องเฮาเดี๋ยวยังบ่จบครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์สิพาไปเบิ่งไอ้หม่องอีกแปลงนึงที่เขาท่านได้สีเอาท่านได้เก็บเกี่ยวเอาเนาะ อันที่มันยังเป็นต้นอยู่ครับพาไปเบิ่งต้นมันฝรั่งครับมันเป็นจั่งใดครับพี่น้องไป ครับพี่น้อง ครับพามาเบิ่งอีกแปลงนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผู้ใดบ่เคยเห็นต้นมันฝรั่งครับ ครับมาเบิ่งนำกันเลยมื้อนี้ ครับ ต้นก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง อืม ครับ นี่ใบมัน นี่จะเป็นลำต้นครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นขั้นคู่มันครับ ครับนี่นะหัวก็อยู่ในในนี่แหละครับพี่น้อง แตกเขิบนี่ หัวที่เป็นพ่วงเป็นพ่วงคือจังมันสำปะหลังบ้านเฮานี่แหละครับ มันสิเป็นเงาเป็นเงาอยู่ ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง เห็นปะนี่ล่ะหัวมันน่ะ อันแปลงนี้สงสัยจะเป็นหัวสีขาวครับพี่น้อง มันฝรั่งขาว ครับ พันธุ์สีขาวเนาะ เมื่อกี้นุ่มน้ำมนต์ไปเอามาที่เป็นพันธุ์สีแดง ครับ แต่สีแดงนี่บ่เคยกินจักเทื่อครับ เคยกินแต่สีขาว ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ครับ มันเป็นจังไดหัวมันอยู่จังไหนเนาะ ครับ เดี๋ยวสิขวดให้เบิ่งสู่เบิ่ง ครับนะครับพี่น้อง นะ เคลียร์นี่เนาะครับเนาะคุณ นี่ คุณนะครับโอ้กำลังพอดีเลย นี่ ครับ เอาไปปอกเฮ็ดหวานครับพี่น้องนี่ แกงจืด เนี่ย เดี๋ยวลกเอาต้นมันออกก่อนเนาะ ครับประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้โหนะ เห็นปะ ขาวจั่วเลย <laughs> หวานไข่คุณนะ เนี่ย คุณนะ โอ้ ครับโอ้ย คุณนะ นี่ ครับมันสิหัวบ่ใหญ่คักเท่ามันสีแดงเนาะ ครับสีขาวก็สิประมาณนี้ พู้นน่ะ ครับ อืม อืม ครับโอ้มีแต่หัวงามๆเหงานี่ อืมพู้นน่ะ เนี่ย <laughs> นี่ก็แม่น อืม ครับพี่ มาเบิ่งหม่องนี้ โอ้ทางใต้ก็มีครับพี่น้องนี่ โอ้ นั่น มีแต่หัวกำลังพอดีครับพี่น้อง นี่ นี่ ครับพูดนะ โอ้ย ครับ นี่ครับ ครับ อันนี้มันสีขาวครับพี่น้องคุณนะ อืม ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เฮาก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับเก็บมันอย่างหลายเลย ครับ ถึงมันสีขาวครับพี่น้องมันฝรั่งสีขาวแล้วก็มันฝรั่งสีแดงครับพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ครับเสี่ยวไปลองเฮ็ดกินลองเบิ่งครับซุ่มหัวน้อยๆสีขาวนี่ ผมเสี่ยวไปนั่นสะเพชรของหวาน ไป เฮ็ดแกงจืดม่วนนั่นแหละครับพี่น้องครับซุ่มหัวใหญ่เอาไปฝานบางๆเราไปทอด ครับเป็นอีกคลิปหนึ่งฝากพี่น้องเฮาครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องสิบ่ได้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้อง ครับจังไดก็แล้วแต่ครับพี่น้องก็คือฮอดสู่ผู้สู่คนคือเก่าเนาะครับเนาะครับ เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่หรือว่าผู้กำลังติดตามมาเนาะพี่น้องครับให้กำลังใจมาตลอดครับพี่น้องครับ หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้องอิสราเอลครับพี่น้องคลิปมื้อนี้ฝากพี่น้องเฮาครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อครับสวัสดีครับ